สวัสดีคนวันอังคาร วันอังคารสัปดาห์นี้ 24 ถึง 31 ดวงจะเป็นอย่างไร กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ รวยรวยรวยค่ะ ใครจะไปต่างประเทศยกมือขึ้น ใครจะไปเป็นทหารยกมือขึ้น ความหมายไพ่ต่างชาติต่างภาษาโดดเด่น การเดินทางไกลค่อนข้างชัดเจน ใครจะสอบตำรวจทหารยังไงมีโอกาสสอบได้สอบติด เพราะฉะนั้นสจวตแอร์โฮสเตสนักบินก็สามารถทำได้ ใครจะเปิดร้านเสริมสวยธุรกิจเสริมความงาม ความสวยความงาม ต่อขนตาสักคิ้วทำเล็บทำผม ใครจะขายเครื่องสำอางเสื้อผ้าอัญมณีเครื่องประดับน้ำหอมของหอมดีมาก ช่วงนี้แต่งตัวสวยๆ แต่งตัวหล่อๆ แต่งตัวดีๆ แล้วจะแฮปปี้มีความสุข ความลำบากใจกับการต้องเลือกต้องตัดสินใจแสดงว่ามีโอกาสอะไรเข้ามา จะทำงานประจำต่อไปหรือจะออกไปค้นหาความฝันดีนะ จะอยู่เมืองไทยจะไปเมืองนอกจะเอายังไงดี มีคนช่วยคิดมีคนช่วยตัดสินใจ ไม่ต้องคิดเยอะ คิดไม่ได้ไม่เป็นไร คิดไม่ออกไม่เป็นไร อึดอัดใจอย่าน้ำท่วมปาก พูดมันออกมา ปรึกษา ดวงดีนารีอุปถัมภ์ผู้หญิงเพศหญิงให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ค่ะ ขอพรนะ ขอพรคุณแม่บังเกิดเกล้า ขอพรพระแม่ลักษมี บางคนที่อยู่ในจังหวัดที่มีพระมหากษัตริย์ที่มีนักรบนักสู้ไปขอพรท่านได้ เลขทะเบียนรถให้โชคให้ลาภ เงินทองไหลมาเทมา สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ สัญลักษณ์ของความสำเร็จ ช่วงนี้ใครรอคอยอะไรอยู่นะ เลขทะเบียนรถให้โชคให้ลาภหรือเปล่านะ เดินทางได้โชคได้ลาภด้วยหรือเปล่านะ ลองดูแล้วกันดวงใครดวงมันแต่อาจารย์ว่าเฮง การเงินเนี่ยเสียอย่างเดียวก็คือบางทีอาจจะได้ซ่อมรถนะ แต่รถก็อาจจะให้โชคให้ลาภ กับอีกเรื่องนึงคือความลำบากใจนะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก คนมาเบียดเบียนคนมาขอยืมตังค์ อย่าใจดีมากไป ความรักใครอยากมีลูกยกมือขึ้น มีโอกาสได้ลูกได้บุตร ไพ่ตั้งท้องตั้งครรภ์ค่อนข้างชัดเจน บางคู่บางกรณีดวงความรักมีระยะทางไกล ไม่ได้อยู่ใกล้กันห่างไกลกัน บางคนคบต่างชาติต่างภาษา คนมีคู่บางคู่บางกรณีอึดอัดใจเปิดอกคุยกันได้ แต่บางคนรู้สึกต้องเลือกต้องตัดสินใจเอาความพึงพอใจเป็นที่ตั้ง เพราะบางครั้งความอึดอัดก็ทำให้ชีวิตรักชีวิตคู่ไม่มีความสุข คนโสดอาจจะได้เจอคนในเครื่องแบบหรืออาจจะเป็นคนชาวต่างชาติระมัดระวังท้องก่อนแต่งผู้ชายก็ระวังทำผู้หญิงท้อง ช่วงนี้ท้องไส้ไม่ค่อยจะดีท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษกระเพาะลำไส้อักเสบกรดไหลย้อน ช่วงนี้น้ำหนักตัวอาจจะเพิ่มขึ้นต้องระมัดระวัง ครอบครัวใครมีพันธุกรรมเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นหัวใจดูแลกันและกันอย่างใกล้ชิดทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างคนตาบอดและการมองเห็นนะคะ ความหมายไพ่ดีเลขมงคลคือเลข7เลข3นะ สีมงคลคือสีขาวและสีฟ้าค่ะ